ทำไมหลายคนมุมินถึงอยากรวยแบบด่วนๆ เหมือนปีนบันไดลัด แต่มักจะหลงทาง อาเดบอกเลยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องขี้เกียจเรียน หรือไม่อยากพยายาม แต่ลึกๆ คือกลัวความล้มเหลว กลัวความเจ็บปวดจากการเรียนรู้จริงๆ การเรียนรู้ที่แท้จริง ไม่ได้มาในรูปแบบของการได้ รวยไว มันคือการเดินทางที่ต้องใจเย็น ต้องอดทน ต้องเจออุปสรรคเต็มไปหมด มุมินหลายคนเลยเลือก ทางลัดที่ดูง่าย แต่แท้จริงมันพาไปไม่ถึงฝั่งสักที อิสลามสอนเราว่าความมั่งคั่งคือความสุขที่เกิดจากความพยายามซาบซึ้ง เป็นบารอกะที่มาจากความซื่อตรงและความรู้ที่แท้จริง ไม่ใช่แค่โชคช่วยหรือความอยากได้เร็ว ถ้าอยากรวยแบบถูกต้อง มุมินต้องเปลี่ยนมุมคิด เริ่มจากขยันเรียนรู้ ลงมือทำจริงๆ ขอแค่ใจไม่ท้อ อาเดเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอน